สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันพุธที่ สิบหก กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝรั่งเศสคาดการณ์ว่าจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ในยุโรปภายในปี สองพันสามสิบ ที่จะถึงนี้ ฝรั่งเศสนะครับมีรายงานว่าคาดการณ์ว่าจะเกิดสงครามใหญ่ ในยุโรปภายในปี สองพันสามสิบ ตามรายงานการทบทวนยุทธศาสตร์แห่งชาติฉบับใหม่ ที่เผยแพร่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยสำนัก เลขาธิการทั่วไปด้านกลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติ แม้ว่ามอสโกจะปฏิเสธว่า ไม่มีแผนโจมตียุโรป รายงานฉบับนี้ระบุว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามหลัก ร่วมกับอิหร่าน และจีน การก่อการร้าย การแบ่งแยกดินแดนและอาชญากรรมทางไซเบอร์ รวมทั้ง อาชญากรรมจัดตั้ง นี่คือข้อกล่าวหานะครับของฝ่ายความมั่นคง ของฝรั่งเศสที่มีต่อ รัสเซีย จีนและอิหร่านที่มองว่าเป็นแนวร่วม ต่อต้านโลกตะวันตกในเวลานี้ รายงานระบุต่อไปว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงเป็นพิเศษต่อการเกิดสงคราม ความเข้มข้นสูงครั้งใหญ่ในยุโรปภายในปี สองพันสามสิบ โดย ระบุต่อไปว่าฝรั่งเศสและพันธมิตรยุโรปจะเป็นเป้าหมายหลัก รายงานยังอ้างถึงภัยคุกคามจากรัสเซีย การรุกรานของรัสเซียและคำที่เกี่ยวข้องมากกว่า ห้าสิบ ครั้งนะครับ ที่เอ่ยถึงว่าการรุกรานของรัสเซีย โดยมีคำนำเขียนโดยประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองอีกด้วย รายงานเขียนว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัสเซียเป็นภัยคุกคามโดยตรงที่สุด ต่อผลประโยชน์ของฝรั่งเศส ผลประโยชน์ของพันธมิตรและหุ้นส่วน รวมถึงความมั่นคงของทวีปยุโรปและพื้นที่ ยูโรแอตแลนติก โดยกล่าวหาว่ามอสโกมีการโจมตีทางไซเบอร์ แทรกแซงทางการเมือง และการลอบสังหาร รายงานยังมองว่าความพยายามของมอสโก ในการขยายความสัมพันธ์กับแอฟริกา ละตินอเมริกา และเอเชีย เป็นการยืนยันแนวทางเผชิญหน้า รายงานของฝ่ายความมั่นคงของฝรั่งเศสยังเตือนว่า รัสเซียอาจดำเนินการต่อต้านโมลโดวา บาลบาลข่านนะครับ หรือสมาชิกนาโตในยุโรปตะวันออก นอกจากนี้ยังระบุว่าอิหร่านและจีนเป็นภัยคุกคามเชิงยุทธศาสตร์ โดยกล่าวหาว่าอิหร่านทำให้ตะวันออกกลางไร้เสถียรภาพขณะที่จีนถูกมองว่า มุ่งหวังครองความเป็นใหญ่ ในระดับโลก รายงานฝ่ายความมั่นคงฝรั่งเศส สรุปว่าฝรั่งเศสต้องเสริมสร้างกองทัพ และปรับเศรษฐกิจให้มีการ เตรียมความพร้อมสำหรับ การสงคราม ในอนาคตโดยเรียกร้องให้มีการลงทุนใหม่ ทั้งในประเทศและทั่วทั้งสหภาพยุโรป เพื่อยับยั้งการรุกรานของรัสเซีย การเผยแพร่รายงานนี้เกิดขึ้นท่ามกลาง การเพิ่มกำลังทหารของสหภาพยุโรป บรัสเซลส์หรือว่าสหภาพยุโรปเพิ่งรับรองโครงการ Rearm Europe มูลค่า แปดแสนล้าน ยูโร เมื่อเดือนที่แล้วสมาชิกนาโตในยุโรปตกลง ที่จะเพิ่มงบประมาณกลาโหมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี โดยอ้างว่า ต้องเตรียมรับมือ กับภัยคุกคามจากรัสเซีย รัสเซียปฏิเสธข้อหาว่ามีแผนโจมตีชาติตะวันตก โฆษกเครมลินดิมิทรีเพสคอฟกล่าวหาว่าชาติตะวันตก ใช้รัสเซียเป็น สัตว์ประหลาดนะครับเพื่อเป็นข้ออ้าง ในการเพิ่มงบประมาณทางด้านการทหาร ในขณะเดียวกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย เซอร์เกย์ ลาฟรอฟกล่าวหาผู้นำตะวันตกว่าลืมประวัติศาสตร์และกำลังผลักดันให้ยุโรป เผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรง เขายังกล่าวว่ารัสเซียจะเพิ่ม กำลังทหารของสหภาพยุโรป มาพิจารณาในแผนยุทธศาสตร์ของตนเอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ กระทรวงกลาโหมนะครับของเยอรมนีบอริส พิสซอเรียสนะครับกล่าวว่าทหารเยอรมัน พร้อมที่จะสังหารทหารรัสเซียหากมอสโกโจมตีสมาชิกของนาโต้คำพูดของบอริส พิสซอเรียสนี้สร้างความสั่นสะเทือน ไปทั่วทั้งรัสเซียเลยทีเดียว นะครับเพราะว่าสะท้อนจุดยืน ว่าเยอรมนีตอนนี้ มีท่าทีที่แข็งกร้าวและเตรียมความพร้อม ในการทำสงครามกับรัสเซียอย่างเต็มที่เลยทีเดียว ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อ The Financial Times นะครับ ที่เผยแพร่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พิสซอเรียสเน้นย้ำว่ากองกำลังเยอรมันซึ่งบางส่วน เพิ่งถูกย้ายไปประจำการที่ลิทัวเนีย จะไม่ลังเลที่จะใช้ นะครับ การ ทำลายกองทัพรัสเซีย หากมีความจำเป็น ถ้าการยับยั้งไม่สำเร็จและรัสเซียโจมตี มัน จะเกิดขึ้นหรือไม่ใช่พิสซอเรียสกล่าว ผมขอแนะนำให้คุณ ไปที่วิลนีอุสและพูดคุยกับตัวแทนของ กองพลเยอรมันที่นั่นพวกเขารู้ดีว่างานของพวกเขาคืออะไร ตามที่พิสซอเรียสกล่าวการพูดคุยเกี่ยวกับสันติภาพและการผ่อนคลายความตึงเครียด จะเป็นไปได้เฉพาะในเงื่อนไขที่เท่าเทียมและ จาก จุดยืน ของความแข็งแกร่ง ไม่ใช่เพื่อข่มขู่ใครแต่เพื่อทำให้ชัดเจนว่า เรารู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างเราต้องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่อย่าได้คิดว่าเราอ่อนแอหรือว่าเราจะไม่ปกป้องตัวเอง นี่คือคำพูด จากปากของรัฐมนตรีกลาโหม ของทางด้านเยอรมนี มอสโกได้ปฏิเสธซ้ำๆต่อการคาดเดาว่ารัสเซีย วางแผนจะโจมตีนาโต้ ว่าเป็นเรื่องไร้สาระโดยยืนยันว่าไม่มี ประโยชน์ใดๆที่จะทำเช่นนั้น โฆษกของเครมลินดิมิทรี เพสคอฟ ยังวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่ เขาอธิบายว่าเป็นความพยายามของผู้นำตะวันตกในการสร้างความหวาดกลัว โดยกล่าวว่าพวกเขาสร้างภาพรัสเซียให้เป็นสัตว์ประหลาดนะครับ ในการตัดสินใจเพิ่มงบประมาณกลาโหมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะครับ เปสคอฟยังระบุถึงนายกรัฐมนตรี เยอรมนีฟรีดริช เมอร์สว่าเป็นผู้สนับสนุนการเผชิญหน้า กับรัสเซียอย่างแข็งกร้าวโดยกล่าวหาว่า พวกเขากำลังระดม พลยุโรปนะครับอย่างก้าวร้าวเพื่อเตรียมการสงคราม เจ้าหน้าที่เยอรมันยังได้ถกเถียงเกี่ยวกับการกลับมาใช้ การเกณฑ์ทหารในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับเพื่อเสริม กำลังทหารในกรณีที่ ไม่มีอาสาอาสาสมัครเพียงพอ ในการเติมกำลังพลนะครับ เยอรมนีกำลังทำตัวเป็น อันตรายอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรัสเซียนะครับในการพูดคุยกับสื่อ อาร์ บี เค หรือหนังสือพิมพ์ธุรกิจนะครับ โฆษกของเครมลินดิมิทรี เพสคอฟกล่าวหาว่าเป็นเรื่อง ยากที่จะเชื่อว่าปริสโตเรียสพูดความคิดเห็นดังกล่าวจริงๆ แต่โชคไม่ดีมันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับเยอรมนีกำลังกลายเป็นอันตรายอีกครั้งเขากล่าวเสริม หลังจากที่ปิสโตเรียสแสดงความเห็น ในบทสัมภาษณ์ ให้กับ The Financial Times นะครับ โดยยกย่องความพร้อมการรบของทหารเยอรมนีและความมุ่งมั่น ที่จะดำเนินมาตรการที่ร้ายแรงต่อทหารรัสเซียหากจำเป็น ตอนนี้ดูเหมือนว่ายุโรปจะลืมประวัติศาสตร์ของตัวเองนะครับเพราะว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองรัสเซียจับมือกับสหรัฐอเมริกาอังกฤษนะครับในการทำสงครามต่อต้านนาซีเยอรมันและรัสเซียเป็นผู้ที่ ต้อง ทำงานหนักนะครับสูญเสียประชากรไปอย่างน้อยสามสิบล้านคนในสงครามต่อต้านนาซีเยอรมนี รัสเซียเองนะครับ เป็นผู้ที่ ยาตราทัพนะครับกองทัพรัสเซียเข้าไปในกรุงเบอร์ลินนะครับเป็นชาติแรก ทำให้เยอรมนีต้องพ่ายแพ้ต่อสงคราม แต่ ในตอนนี้ประวัติศาสตร์นะครับกับ กับหัวกับหางอย่างไร้ทิศทาง โดยเยอรมนีจับมือแน่นเลยทีเดียวกับอังกฤษฝรั่งเศส รวมทั้งนาโต้ในยุโรปและสหรัฐอเมริกาในการ ปิดล้อมรัสเซียทางด้านการทหาร เยอรมนีกลายเป็นประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ใน ยุโรปในเวลานี้นะครับก็จะเป็นตัวตั้งตัวตีในการเสริมกองทัพตามมาด้วยฝรั่งเศสเพราะว่าเอมานูเอลมาครองเองก็ได้เรียกร้องนะครับให้มีการเพิ่มงบประมาณทางด้านการ ทหารเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับทางด้านรัสเซียไม่ต้องพูดถึงอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นเองสามชาตินี้นะครับอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนี กำลัง เตรียมการ นะครับ ผ่านการผลักดันให้สหภาพยุโรป เพิ่มงบประมาณทางด้านการทหารเป็น แปดแสนล้านต่อปีนะครับเพื่อจะเตรียมรับมือ ในการทำสงครามกับทางด้านรัสเซีย ทำให้สงครามใหญ่ในยุโรปนะครับยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ทางฝรั่งเศสบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นภายในปี สองพันสามสิบ หรือว่าอีกห้าปีข้างหน้าแต่ความจริงอาจจะเร็วไปกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากว่ายุโรปมีท่าทีเช่นนี้ เหมือนกับที่ โดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ยังคง มี ท่าทีที่ไม่เปลี่ยนในการให้การสนับสนุนยูเครนในการทำสงครามกับทางด้านรัสเซียต่อไปแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์แคมเปญหาเสียงการเลือกตั้งว่าต้องการยุติสงครามยูเครนแต่ไวแต่ตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์นะครับกลับอนุมัตินะครับ งบประมาณทางด้านการทหารเพื่อที่จะช่วยเหลือยูเครนก่อนหน้านี้งบประมาณทางด้านการทหารที่ช่วยเหลือยูเครนเป็นเงินคงค้างนะครับจากงบประมาณในสมัยของโจไบเดน แต่ตอนนี้สงครามยูเครนกลายเป็นสงครามของทรัมป์ไปแล้วก่อนหน้านี้ทรัมป์บอกว่าสงครามยูเครนไม่เกี่ยวกับเขา เป็นสงคราม ของโจไบเดนถ้าหากว่าเขาเป็นประธานาธิบดีสงครามยูเครนจะไม่เกิดขึ้นเป็นอันขาด สงครามในฉนวนกาซาจะไม่เกิดขึ้นเป็นอันขาด แต่ณเวลานี้ทรัมป์ให้การสนับสนุนอิสราเอลในการทำสงครามในฉนวนกาซา เพื่อเข่นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ต่อไปและจะไม่ขัดข้องถ้าว่าอิสราเอลยึดทั้งฉนวนกาซารวมทั้งเวสต์แบงก์อีกด้วย ต่อกรณีของยูเครนทรัมป์เองล่าสุดมีท่าทีที่เปลี่ยนไปนะครับก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเขาจะหมดความอดทนกับวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำ ของทางด้านยูเครนแต่มา ตอนนี้ท่าทีของทรัมป์เปลี่ยน แน่นอนเลยทีเดียวเพราะแรงกดดันของพวกนีโอคอน หรือกลุ่มรัฐลึกนะครับที่ต้องการทำสงครามกับทางด้านรัสเซียหรือว่าต้องการสนับสนุนภาค อุตสาหกรรมทางด้านอาวุธหรือ Military Industrial Complex นะครับที่มีอิทธิพลนะครับเพราะว่าสงคราม ทำประโยชน์นะครับให้พวกรัฐลึกที่มีความเชื่อมโยงกับเพนตากอนที่ได้รับงบประมาณทางทหารจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกามากถึง แปดแสน กว่าล้านต่อปีเพราะฉะนั้นเองผลประโยชน์ทางด้านการเงินผลประโยชน์ ภาพใหญ่นะครับในการชิงความเป็นมหาอำนาจโลกชิงทรัพยากรธรรมชาติโลก จึงเป็น เรื่องนะครับที่ อยู่ในใจนะครับของฝ่ายรัฐลึกทรัมป์เองถูกตั้งคำถามนะครับหลังจากมี รายงานสอบถามเซเลนสกี้ถึงความเป็นไปได้ในการยิงมอสโก นะครับ ข่าวที่อ้างโดย The Financial Times เมื่อวันอังคารเปิดประเด็น วิพากษ์ จากแวดวงการเมืองระหว่างประเทศกรณีที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจเคยสอบถามผู้นำยูเครนนะครับวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ว่าจะสามารถใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐเพื่อตอบโต้รัสเซียโดยตรง ด้วยการยิงใส่กรุงมอสโกได้หรือไม่ แม้โฆษกทำเนียบขาวจะออกแถลงการว่าข้อความดังกล่าวเป็นเพียงคำถามไม่มีเจตนา ให้กำลังสนับสนุนความรุนแรงเพิ่มแต่คำถามประเภทนี้ย่อมสะท้อนระดับความเสี่ยง และ สำนึกของผู้ใช้อำนาจ ระดับผู้นำสูงสุดของประเทศที่ถือครองอาวุธนิวเคลียร์อันดับต้น ของโลกนะครับ นี่ก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรก ที่ทรัมป์พูดรุนแรงเกี่ยวกับมอสโก ในระหว่างการหาเสียงก่อนหน้านี้ทรัมป์เคยกล่าว ต่อหน้าผู้สนับสนุนว่าเขาเคยขู่ว่า จะ bomb the shit out of Moscow นะครับก็คือ ขู่ว่าจะบอมกรุงมอสโกให้แหลกรานไปเลยทีเดียว หากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ยังคงรุกรานยูเครนต่อไป โดยสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น นะครับ เป็นผู้นำรายงานนี้ออกมาเผยแพร่ซึ่งเป็นบันทึกนะครับคำกล่าวของทรัมป์ในช่วงการรณรงค์ หาเสียงการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี สองพันยี่สิบสี่ หากคำกล่าวนี้สะท้อนท่าทีจริง ตามที่ข่าวระบุเป็นการพูดระหว่าง วันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ว่า ทางยูเครนจะใช้ขีปนาวุธของสหรัฐบอม มอสโกได้หรือไม่นะครับ แต่วาทกรรมนี้ เกิดขึ้นนะครับในช่วงสงคราม นั่นก็หมายความว่า สหรัฐในยุคของโดนัลด์ทรัมป์อาจกำลังทบทวนเส้นแบ่งทางยุทธศาสตร์ ระหว่าง การหนุน พันธมิตรให้ทำสงคราม กับทางด้านรัสเซียหรือว่าการเปิดศึกโดยตรงกับทางด้านรัสเซีย ไม่ว่าทรัมป์จะพูดเล่นหรือ ตั้งใจพูด ล้วนเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจนะครับในแง่ของทางด้านรัสเซีย ในระดับการเมืองระหว่างประเทศ จะไม่มีการพูดล้อเล่นในเรื่องที่ถือว่าเป็นความเป็นความตาย นะครับ ไม่มีคำว่าถามคำถามเฉยๆหรือไม่ได้หมายความว่าจะทำจริงโดยเฉพาะเมื่อผู้นำ ผู้ ผู้นำคนนั้นนะครับดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐ ซึ่งมีอำนาจในการสั่งการทหารในระดับโลกและมี อาวุธนิวเคลียร์ ครอบครองอยู่ การถามว่าอเมริกาควร ยิงมอสโกหรือไม่แม้เป็นเพียงจาก มุมมองการพูดคุยส่วนตัว จึงไม่สามารถที่จะถูกมองข้าม ไปได้ เพราะออกจากปากของผู้นำประเทศ ท่าทีที่ขัดแย้งในตัวเองของทรัมป์นะครับ ย้อนกลับ ไปก่อนหน้านี้ โดนัลด์ทรัมป์แสดงท่าที แข็ง นอกนะครับแต่อ่อนในในการจัดการสงครามยูเครนกับทางด้านรัสเซียโดยประกาศว่าจะระงับการส่งอาวุธฟรีให้กับยูเครนพร้อมให้พันธมิตรยุโรป รับภาระการจ่ายเงินแทนและเลื่อนการใช้มาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมออกไปอีก อย่างน้อยห้าสิบวัน ไม่เพียงเท่านั้นนะครับเขายังเคยชะลอการ ส่งอาวุธที่ได้รับอนุมัติในช่วงรัฐบาลก่อนหน้านี้และยังบอกว่ายูเครนจะไม่สามารถเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ได้ ซึ่งเป็นการรับเงื่อนไข เดิมครึ่งหนึ่งของทางเครมลินแม้จะยังไม่ได้มีการเจรจากับทางด้านรัสเซีย ก็ตาม การลดบทบาท ของตนเองแล้วคิดว่ารัสเซียอาจคืนความร่วมมือเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์จำนวนมากเรียกว่าเป็นการประเมินที่ไร้เดียงสา ผลสุดท้ายคือยูเครนต้องสูญเสียคนชาติและดินแดนอย่างที่โลกได้เห็น นี่คือรายงานของบลูมเบิร์กนะครับทั้งฝ่ายทรัมป์และไบเดนต่างก็ถูกวิจารณ์ว่าใช้ความลังเลเป็นเกราะป้องกันตัวจากความเสี่ยงที่ปูติน ปล่อยคำขู่ว่าจะใช้ระเบิดนิวเคลียร์เมื่อใดก็ตามที่ตะวันตก ล้ำเส้นแดงที่ทางรัสเซียขีดเอาไว้นะครับหรือว่าตะวันตก มีการ เตรียมการที่ทำให้การดำรงอยู่ของรัสเซีย เป็นภัยที่ร้ายแรง ก็สรุปนะครับ ว่า คำพูดของทรัมป์นั้นนะครับสะท้อนความคิด ที่แท้จริงหรือว่าการพูดเล่น ของผู้นำมหาอำนาจที่มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในมือมันทำให้ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกา กับทางด้านรัสเซียพุ่งขึ้นสู่ ระดับใหม่หรือไม่ นะครับ มาดูรายงานเพิ่มเติม ทางด้านภาษีนะครับ ความจริงแล้วเรื่องสงครามยูเครน เรื่องความมั่นคง เรื่องนโยบายของสหรัฐผูกกันกับเรื่องของภาษีนะครับ เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เอง ได้ส่งคำเตือน ถึงเครมลินนะครับให้ รัสเซียยุติสงครามยูเครน ภายในห้าสิบวันนะครับ มิฉะนั้นเอง ทางสหรัฐอเมริกาจะมีการ ออกมาตรการภาษี secondary tariff หรือว่าเก็บภาษี กับประเทศที่ค้าขายกับทางด้านรัสเซีย หรือว่าประเทศใดก็ตามที่ซื้อน้ำมันจาก รัสเซียนะครับอาจจะเจอกำแพงภาษี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วุฒิสมาชิกลินซีย์แกรม พรรครีพับลิกันจากรัฐ เซาท์แคโรไลนาและริชาร์ดบลูเมนทัล พรรคเดโมแครตออกโรงเตือนอินเดียจีนและบราซิลและประเทศอื่นๆผ่านร่างกฎหมาย Sanctioning Russia Act of สองพันยี่สิบห้า ว่าจะเผชิญมาตรการภาษีเข้มงวดสูงสุดถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หากยังคงนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากทางด้านรัสเซีย แถลงการร่วมของทั้งสองระบุว่าจีนอินเดียบราซิลและประเทศที่ช่วยหนุน เครื่องจักรสงครามของปูติน โดยการซื้อน้ำมันและก๊าซราคาถูกจากรัสเซีย จะถูกจัดเก็บ ภาษีพิเศษในอัตราสูงสุด หากยังไม่หยุดซื้อพลังงาน จากทางด้านมอสโกบลูเมนทัลย้ำว่าการส่งเสริมร่างกฎหมายนี้เป็นค้อนเหล็ก ที่ใช้บีบรัสเซียด้วยมาตรการกดดันที่รุนแรงยิ่งขึ้นการประกาศล่าสุดของทรัมป์ถือเป็นก้าวสำคัญสะท้อนความ จำเป็นในการแสดงพละกำลังที่น่าเกรงขาม พร้อมทั้งกล่าวว่าเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การเก็บภาษีหรือคว่ำบาตร เพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆหากคือการกดดันให้ปูติน เข้าร่วมโต๊ะ เจรจาสันติภาพนะครับ แต่ทางรัสเซียบอกว่าการเจรจาสันติภาพจะเริ่มได้ ก็ต่อเมื่อสหรัฐอเมริกาหรือว่ายุโรปนะครับต้องยุติการส่งอาวุธ ให้กับยูเครนก่อนแต่ว่าสหรัฐอเมริกาก็ยังคง ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนอย่างไม่ขาดสายนะครับ ด้านโดนัลด์ทรัมป์เพิ่งประกาศ พร้อมบังคับใช้มาตรการภาษี สินค้านำเข้าจากรัสเซียในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศที่ยังมีการค้าพลังงานกับมอสโกหากข้อตกลงสันติภาพไม่เกิดขึ้นตามเส้นตาย ห้าสิบ วัน ที่กำหนดนะครับ ขณะเดียวกันวุฒิสมาชิก แปดสิบห้า นายจาก ร้อยนายของสหรัฐได้ร่วมลงนามสนับสนุนร่างกฎหมายเพื่อให้ประธานาธิบดี มีอำนาจใช้มาตรการภาษีและคว่ำบาตรสูงสุดอย่างเต็มที่ โดยในร่างกฎหมายระบุให้สิทธิผู้นำสหรัฐสามารถเรียกเก็บภาษี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อประเทศที่ยังคงมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับรัสเซีย ก็เท่ากับว่าทางสหรัฐอเมริกาตอนนี้ดำเนินนโยบายที่ แข็งกร้าวที่สุดเลยทีเดียว ในการสกัดรัสเซียและ บรรดาประเทศ ที่ เกี่ยวข้อง กับทางด้านรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม บริกส์ นะครับ ทางรัสเซียจีน อินเดีย และประเทศเกิดใหม่พยายามรวมตัวกัน เพื่อที่จะ สร้าง อำนาจการ ต่อรองนะครับทางด้านเศรษฐกิจต้องการที่จะสร้างระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่ระเบียบการเงินโลกใหม่ ซึ่งจะทำให้อำนาจของกลุ่ม จี เจ็ด หรือว่าโลกตะวันตกลดลง โดยเหตุนี้เองสงครามยูเครนที่เกิดขึ้น ก็เพื่อทำให้รัสเซียอ่อนแอลงนะครับ สงครามการโจมตีระหว่าง การทำสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ก็เพื่อทำให้อิหร่านอ่อนแอลง และในขณะขณะเดียวกันก็จะสกัดโครงการเส้นทางสายไหมใหม่ ของจีน ไปในตัวอีกด้วย เพราะฉะนั้นเอง มาตรการของโดนัลด์ทรัมป์นะครับในการ sanction รัสเซียเพิ่มเติมและประเทศที่เกี่ยวข้อง ถือว่านะครับเป็นการทำสงคราม กับกลุ่ม Global South หรือว่ากลุ่ม ประเทศที่กำลังเกิดใหม่ เพื่อไม่ให้เกิดใหม่จริงๆนะครับไม่ให้ผงาดขึ้นมา ท้าทาย อำนาจของทางด้านสหรัฐ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่ากังวลใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าโลกของเรากำลังเข้าสู่ ภาวะความตึงเครียดขึ้นไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าตะวันตก จะไม่ยอม สูญเสียอำนาจของตัวเองในการดูแลระเบียบโลกในปัจจุบัน แต่ในขณะเดียวกันการ ให้การสนับสนุนยูเครนทำสงครามต่อไปก็ถือเป็นการผิดคำมั่นคำสัญญาของทรัมป์ที่มีต่อประชาชนคนอเมริกันที่เลือกเขาเข้ามาเป็นประธานาธิบดีนะครับเพราะว่านโยบาย Make America Great Again ของทรัมป์ ต้องการนะครับที่จะ ยุติความช่วยเหลือด้านการต่างประเทศยุติแทรกแซง กิจการการต่างประเทศเพื่อเก็บ resources หรือว่า เก็บเงินทองนะครับเพื่อจะฟื้นฟูนะครับงบประมาณต่างๆทั้งหลายฟื้นฟูเศรษฐกิจของสหรัฐเพื่อการจ้างงานเพราะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตกต่ำนะครับ นโยบายต่างประเทศนั้น มีแต่ทำให้พวกรัฐลึกรวยขึ้นแต่ประชาชนคนอเมริกันไม่ได้อะไรเลย เท่ากับว่าโดนัลด์ทรัมป์เอง กำลัง ผิดสัญญา นะครับ กับ กลุ่มคนอเมริกันหรือว่าฐานเสียง Make America Great Again เพราะฉะนั้นเอง ถ้าหากว่ามันเป็นเช่นนี้นะครับการ เลือกตั้ง นะครับ ช่วง midterm เดโมแครตอาจจะมานะครับซึ่งก็จะสร้างความเสียหาย ให้กับพรรคริพับลิกันนะครับอย่างหลีกเลี่ยง ไม่ได้อย่างไรก็ตามผู้นำสหรัฐ ใครก็ตามที่เข้ามาก็จะไม่มีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเดโมแครต หรือว่า ริพับลิกันสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ